ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ ตอนนี้คุณอยู่กับผมที่โอเค วันนี้เราจะมาเล่น map Minecraft เอ้ยไม่ใช่เป็นเซิร์ฟ เป็น Minecraft กันครับ โอเค อัน map ที่แล้วก็คือถูกทำลายไปแล้ว โอเค อันนี้เล่นนอกรอบมานิดหน่อย ก็คือเล่นมานานแล้วล่ะ โอเค แล้วก็เริ่มเกมกันเลย
ตัวมั่งดิขยับตัวมั่งดิไอหัวสเกล
โอ้มา โอเค ได้เล่นมานิดหน่อยแล้ว โอเค เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ map อันนี้ไว้ข้างล่างครับเราจะเกิดมาแถวนี้ครับ
ฆ่าสโนวี่ได้เลย
แล้วเราก็จะมีเป็นแบบนี้
น่าขาย
โอเค มาตรงที่มันมีมุมตรงนี้ครับ แล้วเดี๋ยวพาไปหมู่บ้าน NPC นอนก่อนมินปะนอนนอนนอน
เออปะ
โอเค อันนี้ลง texture pack อวกาศ Star Wars นะครับ
แต่ผมไม่ได้ลง
อืม ใช่
Are you straight?
<laughs> โอเค เสร็จแล้วไปหมู่บ้านกันมิน โอเค มันก็จะเห็นเป็นแบบนี้ครับ เฮ้ย spider เฮ้ย ธนู ธนู วืบปาบ
จิ้ว
ธนู
จิ้ว
อ้าว โอเค ปี๊บ ลูกธนู โอเค ตามทางไปเลยครับ ก็คืออันนี้มันจะไม่มีทางให้นะครับ
เฮ้ยหมูฟรี
อันนี้ทำเอง แล้วก็ไป
หมูฟรีหมู
แบบนี้ ไปแถวนี้ อุ้ย ชิบหาย creeper เอาไปกิน เอาไปกิน อยากแดกอีกเหรอ นี่
เอาไปเวลคนเดียว
ไอเขียนแก่ตัว โอเค ตามมาเลยครับ เฮ้ย สเกลเหรอ สเกลเหรอ
มันไม่สนใจอะไรแล้วมันจะเดินมั่ว
เจ๋งเหรอ เจ๋งเหรอ
เฮ้ยใครยิงอ่ะ
ถือเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่นิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีของให้
เตะ
เก็บเยอะเลย มีของให้เก็บเยอะเลย ก็เป็นหมู่บ้านที่แบบ มีที่ให้เก็บของเยอะ
เริ่มเจริญ
โอเค ไปได้ โอ้ย หิวหิวหิว
จะลงนี้ได้แล้วมา
โอ้โห มันเอาอาหารมาน้อยมาก ฮึบ แล้วก็ปับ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 โอเค
เห็นด้วยเหรอ
แล้วก็ไป โอเค
ขามาก็อาจจะเจอสเกลนิดนึง ก็ช่างมันเถอะ
อันนี้คืออะไรซิลทอล์กอ๋อ เป็นที่โขด
ไม่เคยเห็นซิลทอล์กเหรอ
ปิว ปาบ
ไม่นึกว่าทีจะได้เห็นจะอีก
เปล่า ไม่เคยเห็นที่ขุดไงแบบเนี้ย โอเค
แต่ในโลก Star Wars จริงเขาคงใช้ลำบากอะแบบ
นี่
เขาคงชินอะแต่ถ้าเกิดว่าเราไปอยู่โลก Star Wars แล้วแบบเดี๋ยวอันนี้มันอะไรกัน
ก็คือขึ้นตรงภูเขาตรงนี้ เฮ้ย เจอซอมบี้ช่างมัน
ไม่เป็น
โอเค
แต่ไม่เดินทางมามั่วๆซั่วๆ
นี่ตรงนี้วิธีจำได้อยู่ตรงนี้ เฮ้ย หลงหรือเปล่าเนี่ย หลงนะหลง น่าจะหลง อยู่ไหนอะ
เจอแล้วนี่ที่
ไหนมิน
นี่ใช่เปล่า
เออใช่ตรงนั้นแหละ สงสัยอันนี้คงเป็นทางอีกทางหนึ่งอ่ะ เป็นทางที่แบบไม่ได้ ใช้ไม่ได้ โอเค ทางนั้นกันเลย
ตรงนี้แหละที่ทีพามินมา
นี่แหละตรงนี้แหละ โอเค
เอ้า
<laughs> กระโดดไม่เป็นนะสิ
จุ๊บจุ๊บ
โอเค
นี่อยู่นะเจอแล้วเจอแล้ว
ฮึฟ โอเคแล้วก็ปรับ
เจอแล้วหมู่บ้าน NPC
แต่ก่อนอื่นก็ขอเปิดโหมด auto jump ก่อนฮะก็เปิดอยู่นี่นะ
ขอทักฆ่าแก่ตัวหนึ่ง ปิด monster นะ
ฮะ ไม่ต้องปิด ไม่ต้องปิด โอเค เรียบร้อย แล้วเราก็เจอ skele ตัวหนึ่งโอ้โห monster เยอะมากครับ
เจอแล้วหมู่บ้านพวกมัน
โอเค ก็จะเจอหมู่บ้านแล้วครับ อ่ะ
จะได้
ก็จะเป็นหมู่บ้านครับ ถ้าเป็นหมู่บ้านที่มีของนะครับ โอ้ย ตรงนี้ creeper ระเบิด ก็จะเป็นหลังคาจะเป็นเรียบๆ แล้วก็จะเป็นที่สำหรับเผาครับ ซึ่งอันนี้มีอยู่2ที่ก็คือที่ยิงตรงนู้น ตรงนี้ตรงที่ยิงไปครับ โอเค แล้วก็มีอีกที่หนึ่งครับ ซึ่งของก็ อยู่กับที่น้องครับ โอเค ซึ่ง นี่ครับ ก็จะเป็นข้างในบ้าน แล้วก็ปึบปีนไปได้ แต่ว่ามันจะไม่มีทางเข้าดังนั้นเราต้องขุดเอาเอง ส่วน ABC ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ เฮ้ย creeper ไอ้เหี้ย
เกมดับ ใช่ปะ
แป๊บซ่อมก่อน
โอ้ย
<laughs> มีปิด monster ให้หน่อย
ปิดเองสิผมปิดไหม
พิธี มินเป็นเจ้าของ map อะ ตรงนั้นแหละ แล้วก็ dry อันนี้เอาเอ้ยอันนั้นเสียง โอเค แบบนี้ โอเค ก็จะเป็นที่มีลาวาแบบนี้ครับ แล้วมันก็จะเดิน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 ไปแถวๆนี้ แล้วก็จะมีจุดนี้ โอเค แล้วก็จะมีกล่องแบบนี้ครับ ให้มา อันนี้เอาของไปเรียบร้อยแล้ว โอเค
หมู่บ้านอะไรเนี่ยใหญ่จัง
พอเราเสร็จปุ๊บก็จะมีอีกที่หนึ่งก็คือที่ตรงนู้นก็เป็นหลังคาเรียบเหมือนกัน โอเค
หมู่บ้านใหญ่ไม่ใช่เล่นเลยเนี่ยแล้วนี่มันต้นอะไรกันเนี่ย ขุดดิอุ้ย
ก็หมู่บ้านนี้ไม่ได้เล่น โอเค ก็จะเป็นแบบนี้อีกอันนึง แล้วข้างในก็จะมีกล่องซึ่งเอาไปแล้ว โอเค อยู่ตรงนี้ นี่
ต้องการจะผูกเมล็ดนี้ให้หมดฟาร์ม
โอเคหวัดดี NPC
จื้อ
เราก็สามารถแบบเอาของอะไรแบบนี้ได้
มินจะเอา potato ให้หมดฟาร์ม
<laughs>
<laughs> ไม่รู้จักหรอ potato
รู้จักสิ
potato potato potato
ไม่มีแครอทเลยอะ
potato potato รู้จักไหมตกลง
รู้จักใส่
potato
แล้วก็ซีดมา ปรับ ปรับ
ได้มันฝรั่งมาตั้ง16
ปรับ
อัน 13มี
อ่ะ มีมันฝรั่งด้วยเหรอ
ก็เนี่ยมันถืออยู่เนี่ยฟาร์มเนี่ย เนี่ยดูหน้าจอมีเด็ก
โอเค แต่เราขอไปเอาชูการ์เคนก่อน
อย่าบอกนะว่าเอง อย่าบอกนะว่าทีอ่ะไม่
บ้านเรายังไม่มี
อย่าบอกนะว่าทีไม่รู้จัก
รู้จักใส่ โอ้ อันนี้ต้นใหญ่มาก
<laughs> ทีไม่เคยเห็นใช่ไหม
แล้ว ก็ ไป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 เฮ้ยผิด
ไปบ๊ายบาย
ถ้าร้องจบเพลงเนี่ยลิขสิทธิ์อาจจะมากินหัวเราได้นะครับ
อย่างเช่น
ไหนมันฝรั่ง
ดาร์คเวเดอร์โผล่ต่อหน้า
โอ้ย มันอันนี้
ไม่ว่าดาร์คเวเดอร์ก็คือ creeper
โอเคแล้วก็ตรงนี้ก็เอาไปเท ซีดแล้วทุบตรงนี้โอเค โอเค มินกลับบ้านกันเถอะ
ทำไมอุตส่าห์ได้ข้าวมาตั้งหลายอันแล้ว จะให้มันกลับบ้านดิ
เฮ้ย
นี่
ไปกันเถอะพี่ทีไปก่อนนะก็ขอตัดคลิปตอนที่ถึงบ้านแล้วนะครับ
นี่ อยู่ไหน
ตัดอยู่ตรงไหนวะตัดตรงไหน
ที่จะกลับบ้านมันจะกลับก่อน ผมจะเก็บข้าวในที่นี่ให้หมด
ช่างแม่งเลยไม่ต้องตัดละ โหเมฆสวยมาก
เฮ้ยไข่ ขอโทษทีแล้วมีเหยียบเองเลย
วิธีกลับก่อนมินนะ อ้าวหวัดดี
รู้
โอเคแล้วก็ไป เนาะโอ้ย NPC เยอะมากเลย
ทางกลับบ้านเราอยู่ไหน
ทางกลับบ้านอยู่ไหนวะ น่าจะตรงนั้นนะ
อุ๊ย ตรงนี้ใช่ป่ะ
นั่นไงตรงนั้น หรือเปล่า
ใช่ตรงนี้แหละ ก็กลับอยู่แป๊บๆไม่ใช่
ตรงนี้แล้วก็ ไปประมาณสักเอาที่ขุดมาก่อน
เมื่อกี้มันไปตรงนี้มันก็ขุดเล่นขุดถ่าย มาตรงนี้ใช่แล้วมันก็ไปตรงนี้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  มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้
โอเคแล้วเราก็จะเจอทางแบบนี้ซึ่งตรงนี้มันเป็นทางขาดแล้วก็
เจอ
เชื่อมมันไปโอเคแล้วก็จะเจอชื่อตรงนี้
เห็นมินไหมเนี่ยตกลง เห็นป้ายชื่อมินไหมเนี่ย
ส่วนตรงนี้มันจะแยกมันก็จะไม่แยกเนาะแล้วก็ตรงนี้โอเค
ยังไม่มาที่มินอีก
เดี๋ยวมาแล้ว
ไปไกลแล้วมันเดินไปต่อ วิ่
ฮึบ
ต้องข้ามสะพานไปอีกแล้วใช่ไหม
โอเค รู้สึกว่าเราจะเดินไปผิดทาง เรามาตรงนี้แล้วก็ไปตรงตามรอย
เจอแล้วตรงที่มันมีซัมบี้อ่ะ เจอแล้ว
โอเคมันก็เดินเดิน
ตรงนี้เป็นตรงที่มีซัมบี้
แล้วก็เดินตรงนี้ไป
จำได้
แล้วมันจะดูเป็นนี่เป็นสองทางซึ่งทำให้เรางงหัวแบบ งงมาก แล้วก็ต้องปิดทางนี้ไป แล้วก็สร้างทางใหม่คือตรงนี้
ตรงนี้ที่วางโต๊ะคราฟมันจำได้
โอเค แล้วพอมันเชื่อมต่อกับตรงนี้เราก็เดินไปตามตรงนี้เลย โอเค
มีมาถึงบ้านแล้วเนี่ย
เอาเหรอ
จริงๆมัวแต่นับทางอยู่ได้ระหว่างทางมีเจอแกะ
ก็ฆ่าสิ
ฆ่าหมดเลย
เหนียว โอเค
อ่ะ มินจะรออยู่หน้าบ้านกันแล้วกัน อ่ะที่ดูอ่ะ มินยืนอยู่หน้าบ้านเลยอ่ะ
เออรู้แล้ว แล้วเป็นไง
แล้วทีไม่รู้เลยเหรอว่ามินมาเร็วแค่ไหนโดยที่มินยังไม่เห็นทีด้วย
แล้ว ก็จะกลับมาครับ
เห็นทีแล้วโอ้ยมาช้า ช้า เฉยบอกเลยดูปากเฉยช้า
โหช้าบ้านมินสิ วิธีเร็วจะตาย The Flash ยังตามไม่ทันเลยนะ เอ้ยขึ้นไม่ได้
มินดูเดอะแฟต
โอเคหวัดดีสโนวี่มา
เร็วกว่าทียังร้อยเท่า
ไปกัน
จ้าเอ๋
จักเอ๋
อย่ายิงปืน
ปาบ ปึ๊บ
อย่ายิงปืนใส่มิน
โอเค แล้วก็
คือกล่องมันปกติจังที่สลับอันกันด้วยยา
เก็บพวกของ ใส่ พวกเป็นอาวุธใส่
ใส่
เฮ้ย นี่ไม่ใช่อาวุธ แล้วมันเอาอ่านมา อ๋อ รู้แล้ว มินไปได้มาจากตรงนั้นเนาะ โอเค ส่วนพวกของที่น้องมินได้ มินเอา
ที่เก็บเองเลยที่อัดคลิปรู้จบเลยทีมิน
ตัดแป๊บ
อะไร แล้วพวกดอกไม้อะไรพวกนี้มันจะปลูกไว้หน้าบ้าน
ตัดไม่ได้อะ มินเอาบล็อก obsidian ที่ได้มาใส่กล่องนี้ กล่องที่มันมีบล็อกอยู่หลายๆอันเนี่ย ตรงที่เหยียบอยู่เนี่ยมิน
ฮะ
เนี่ย โอเค เอา obsidian ใส่ไว้ตรงนั้นนะ
ที่จะเหยียบแล้วมันจะปลูกได้
เอาบล็อกทั้งหมดที่มินมีใส่ไว้ตรงนั้น ส่วนพวกของแบบพวกเป็น item ก็ใส่ไว้ตรงนี้อย่างพวกแร่แบบเนี้ย โอเค เราก็จะออกไป
ใส่ไว้ตรงไหนนะช่องอาหารเหรอ
ไม่ใช่ ใส่ไว้ตรงนั้นนะ ส่วนพวก item ก็ใส่ไว้ตรงกล่องเล็กๆ ซึ่งอยู่กับโต๊ะ craft อะ
อยู่กับโต๊ะคราฟเนาะแล้วต้นไม้นี่วางไว้ไหน
ก็กล่องอันนั้นไงพระอาทิตย์สองอันเนาะ เราก็ นั่นมัน
อะ
Dead Wall
คือ
อะไรไม่รู้
ไม่รู้ว่ามันเป็นรูปซัมบี้
แล้วก็เก็บพวกบล็อกใส่
สิ่งที่
เฮ้ย อ่านไม่ใช่บล็อกนะ อ่านมันเป็น item
ไอที่ต้องใส่ไว้ที่กล่องอาหารใช่ปะ
ไม่ใช่
ใส่ไปตรง
ใส่ไปตรงกล่องที่อยู่กับโต๊ะค้าป่ะ
อ้อ
ไม่เห็นหรือไงนะ
จะใส่อาหารไว้ทำไม
แล้วก็เอาอันนี้ใส่ ส่วนอาวุธ น้องมินก็ใส่ไว้ในช่องอาวุธนะ
อากระจอกกระจอกแล้วพริกทำไม pickaxe มันอยู่ที่นั่นอุจจาอุจจาอุจจา
โอเค แล้วก็เก็บพวก
ซีด
อาหารเอาไว้
ซีดมันจะเก็บไว้ในนี้ ไม่
สีเก็บไว้ในนั้นแหละถูกแล้ว
มินได้ มินทีรู้ไหมว่ามินไปขุด เจ้าข้าวมากี่อัน
น้องมิน
51
รู้สึกว่าพอลง texture pack นี้แล้วโคตรเวียนหัวเลย
เพราะว่า
เพราะ